ทรัพยากรดิน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็มาพบกับคาบเรียนวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องทรัพยากรน้ำไป ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของทรัพยากรอีกหนึ่งทรัพยากรค่ะ นั่นก็คือทรัพยากรดินนั่นเองค่ะ น้องๆรู้จักดินกันใช่ไหมคะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าดินนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ รวมตัวกับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย โดยจะทับถมกันเป็นชั้นๆ ซึ่งดินในแต่ละท้องถิ่นมีส่วนประกอบในปริมาณที่แตกต่างกัน ทำให้สีและเนื้อดินแตกต่างกัน เราสามารถแบ่งดินออกได้3ชนิด คือดินเหนียว ดินทราย และดินร่วนค่ะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าดินเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากมาย อย่างที่น้องๆทราบแล้วว่าดินเป็นที่สำหรับปลูกพืชต่างๆ เราจึงถือว่าดินเป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ เพราะในดินจะมีแร่ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืช และอาหารที่เราบริโภคในทุกวันนี้มาจากการเกษตรมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้มนุษย์ยังได้ใช้ดินเป็นที่ในการสร้างที่อยู่อาศัย ที่ดินของบ้านเรือนก่อให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆของมนุษย์นั่นเองค่ะ ประโยชน์ของทรัพยากรดินไม่ได้หมดแค่นี้นะคะน้องๆ สร้างสถานที่พักผ่อนหย่อนใจไม่ว่าจะเป็นการสร้างสวนสาธารณะ สนามกอล์ฟ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือเป็นที่ก่อสร้างสถานที่ต่างๆได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ นอกจากดินจะเป็นสถานที่เพื่อก่อสร้างสิ่งต่างๆแล้ว ดินยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นของใช้ของประดับต่างๆได้อีกด้วยนะคะ เช่นอิฐ กระถางต้นไม้ เครื่องปั้นดินเผา ตุ๊กตาดินเป็นต้นค่ะ แล้วน้องๆทราบไหมคะ ว่ายังมีสัตว์บางชนิดที่ใช้ดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาศัยอยู่บนดินหรือใต้ดิน เช่นไส้เดือน กิ้งกือ หนูเป็นต้นค่ะ นอกจากดินจะมีประโยชน์ในด้านต่างๆมากมายแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือดินเป็นแหล่งกำเนิดของป่าไม้ ซึ่งป่าไม้เองก็เป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งน้ำที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ทราบถึงประโยชน์ของดินกันแล้ว น้องๆทราบไหมคะว่าเมื่อเกิดปัญหาดินเสื่อมสภาพจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่ามนุษย์ สัตว์ หรือพืช เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามารู้จักกับปัญหาจากการใช้ทรัพยากรดินกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ศึกษาถึงวิธีในการแก้ปัญหาต่อไป ปัญหาจากการใช้ทรัพยากรดินมีดังนี้ค่ะ การพังทลายและการสูญเสียหน้าดิน เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า การเผาป่า ทำให้ไม่มีพืชคลุมดิน ดินจึงพังทลายได้ง่าย เนื่องจากขาดรากพืชในการยึดเหนี่ยวดิน และอีกหนึ่งปัญหาของการใช้ทรัพยากรดินก็คือ การเสื่อมสภาพของดิน ซึ่งเกิดจากสาเหตุหลายประการเช่น การปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆ ทำให้แร่ธาตุในดินหมดลง และการใช้ยากำจัดศัตรูพืชเป็นต้นค่ะ โรงงานอุตสาหกรรมนำขยะมาฝังกลบในดิน ทำให้ดินมีสารเคมีตกค้างได้ แล้วเมื่อเกิดปัญหาแล้วต้องทำยังไงล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยวิธีแก้ไขก็มีดังนี้ค่ะ การแก้ไขปัญหาการพังทลายและการสูญเสียหน้าดิน โดยการไม่ตัดไม้ทำลายป่า ปลูกพืชแบบขั้นบันได ปลูกหญ้าแฝก และปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่ตัดไปค่ะ การแก้ไขปัญหาธาตุอาหารในดินต่ำ เนื่องจากการปลูกพืชซ้ำๆกัน ทำได้โดยการปลูกพืชหมุนเวียน พวกพืชตระกูลถั่ว เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินค่ะ นอกจากนี้ยังควรให้ความรู้กับเกษตรกรเกี่ยวกับการเผาฟางข้าว หญ้า หรือพืชที่เก็บเกี่ยวแล้ว เพราะจะทำให้หน้าดินสูญเสียธาตุอาหาร และทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆ จะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันแล้วล่ะค่ะ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ดินเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นอกจากนี้ดินยังเป็นแหล่งกำเนิดของทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของทรัพยากรน้ำที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรดินไม่ให้เสื่อมคุณภาพนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะไปทดสอบความรู้ที่เรียนมากันในวันนี้กับช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ พืชในข้อใดที่นิยมนำมาปลูกเป็นพืชหมุนเวียนเพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดิน ถั่ว ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันการพังทลายของดิน การปลูกพืชแบบขั้นบันได หากเกิดปัญหาดินเสื่อมสภาพจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งใดมากที่สุด ข้อใดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดิน เครื่องปั้นดินเผา สัตว์ในข้อใดอาศัยอยู่ในดิน ปู ตะขาบ การปลูกพืชชนิดเดียวกันซ้ำๆจะทำให้ธาตุอาหารในดินลดลง การแก้ปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ หรือดินที่ธาตุอาหารต่ำ ทำได้โดยการปลูกพืชคลุมดิน และการปลูกพืชหมุนเวียน โดยพืชที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน ก็คือพืชตระกูลถั่วค่ะ บริเวณที่มีการตัดไม้ทำลายป่า เมื่อถึงฤดูฝนจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก พัดพาหน้าดินไป และทำให้ดินพังทลาย เนื่องจากไม่มีรากของต้นไม้ยึดหน้าดินเอาไว้ วิธีแก้ไขปัญหาสามารถทำได้โดยการปลูกต้นไม้และการปลูกพืชแบบขั้นบันได เช่นการปลูกหญ้าแฝก เนื่องจากหญ้าแฝกจะสามารถป้องกันการพังทลายของหน้าดินได้ เมื่อเกิดปัญหาดินเสื่อมสภาพ จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์และพืช เนื่องจากดินเป็นต้นแหล่งกำเนิดอาหารของมนุษย์และสัตว์ และเป็นแหล่งกำเนิดของป่าไม้ เครื่องปั้นดินเผาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดิน ปูตะขาบอาศัยอยู่ในดิน เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆได้ความรู้กันไปมากมายเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาต้องร่ำลากันอีกแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบาย